ใครที่ตามผมมาจาก youtube ไปนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยากจะบอกว่าวันนี้ไม่ได้เตะบอลน,นะครับแต่วันนี้ดูพาระจนดึกจนดื่นคำมืดกันเลยทีเดียวมาเราไปดูนะครับเรื่องราวพักเครื่องกันต่อผมต้องบอกก่อนครับว่า ในไลฟ์สดของผมมันมีคนเขานะฮะอยากให้ผมทำหนังสืออีกผมบอกว่าเรื่องหนังสือเนี่ยผมทำแต่ละเล่มะมันยากมากมันเหนื่อยมากครับผมบอกเลยครับว่านอกจากการหาข้อมูลแล้วเราต้องหาคนรวมข้อมูลหาคนตรวจคำผิดนะครับหาการช่างอาร์ตวางภาพให้ตรงกับข้อมูลอ่า นะครับซึ่งข้อมูลที่เขียนแต่ลหลวงพ่อไม่ง่ายผมทําหนังสือห,หินหินอยู่เล่มหนึ่งให้เสร็จในปีนี้คือหนังสืพอพระหลวงพ่อกับวัดนะครับหลาหลายคนก็บอกได้อ่านหนังสือที่ผมทําไปหนังสือกัมพีพระเครื่องเมืองล่าแล้วดีชอบนะครับแต่มันยากนะผมก็บอกเขาว่าผมทําหนังสืออยู่ทุกวันเลยครับเขาก็งงหนังสืออะไรก็ในหลายสดผมเนี่ยแหละครับคือหนังสือพระเครื่อง ที่พูดได้เพราะผมให้คนน่ะตัดเอาไปลง youtube นะครับหรือว่าเพื่อนๆน,น่ดูไลฟ์สดผมนะครับถ้าเพื่อนๆแคปหน้าจอพระที่ผมเอามาพูดนะครับหรือว่าที่ผมเอามาประมูลเนี่ยนะเพื่อนๆก็เขียนเลคเชอร์ไว้ว่าหลวงพ่ออะไราราคาปิดประมูลกันไปเท่าไหร่นั่นแหละครับคือหนังสือพระ เครื่องที่พูดได้และมีคําอธิบายนะครับซึ่งเขาเขาบอกว่านะฮจริงอะ่นะเขาบอกว่าจริงอะ่ะเขาอยากให้ผมทําหนังสือนะครับข้อมูลพระเครื่องที่ดีนะครับที่ดีแต่เป็นของหลวงพ่ออะไรอะ่ะไม่รู้กันนะครับออกมา แล้วก็พระเครื่องที่ถูกตีเก้นะแล้วมันไม่ใช่พระเก้เนี่ยให้เอาออกมาผมบอกว่าเนี่ยใน youtube หรือในไลฟ์สดของผมเนี่ยเป็นหนังสือพระเครื่องที่พูดได้หลวงพู้เอี่ยมคือต้องบอกเนี่ยพี่บางบอยทุกวันนี้นะครับเราซื้อพระเกเพราะว่าส่วนมากอ่ะเหมือนเราขุดสมบัติ เราฟังแต่เรื่องราคาเป็นหลักที่ทำให้เราอะอยากจะเสี่ยงดวงนะีซื้อพระนะียแล้วหวังว่ามันจะเป็นพระแพงๆไม่ต่างกับเพชรเลครับนะเนี่ยเพชรแท้กับไม่ใช่เพชรแท้เนี่ยนะีแต่สิ่งที่มันน่าเสียใจยสุดคือว่าในวงการอื่นเนี่ยเขามีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค แต่วงการเนี้ยครับผมบอกเลยฮะพระเครื่องอ่ะซื้อขายกันแล้วไม่มีกฎหมายรองรับนะฮะเราเอาอก,ก้อนหินน่ะมาเล่านิทานขายเป็นเพชรวงการอื่นน่ะเขาจับนะครับมีวงการมาัเครื่องวงการเดียวที่เอาพาระเกะอ่ะมาเล่าว่าแท้ขายไปแล้วไม่มีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะฮะ ในขณะที่คนอื่นนะ่ยยุให้ลหลงไหลกับราคายุให้เราจ่ายตังค์ซื้อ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 เสร็จแล้วมานั่งสงสัยแล้วไปนั่งถามเขาเนี่ยว่าอะไรเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เนี่ยผมจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่แนะนําผมจะแนะนําให้คุณฝึกดูพระแท้ให้เป็นก่อนแล้วพระแท้เนี่ยยังไงคุณขายได้จริงๆแน่นอนนะแต่ส่วนบ้าที่ดังแต่ไม่รู้ว่าแท้หรือเก๋นเนี่ย ให้อยู่ในมือเรามันก็ยังขายไม่ได้จริงเพราะเรายังไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่านะแต่ถ้ากรณีเป็นพ้าแท้แล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะราคาเท่ากันเนี่ยคือถ้าคุณขายคนเป็นเนี่ยคนที่ดูพระเป็นเนี่ยพูดกันสองสามคำขายได้เลยจบแต่ถ้าคุณนำไปขายคนดูไม่เป็นเนี่ยเนี่ยะเขาก็ไม่ซื้อแพง หรือเขาต้องส่งรูปไปถามคนอื่นก่อนก็ถูกตอนมาเป็นทอดทอดถ้าคุณถามผมผมรู้เลยนะอย่างหลวงปู่เอี่ยมขายได้สามแสนเนี้ยคุณถามผมคุณบอกพี่สามแสนได้ไหมผมต่อสองแสนห้าคุณบอกสองแสนหกโอเคจบจ่ายตังค์ผมดูเป็นว่าแท้แน่แต่กรณีถ้าคนที่คุณไม่ถามมาว,ว่าดูไม่เป็นน่ะรู้แต่ราคาแต่ไม่รู้แท้เกะเขาต้องส่งไปถามคนอื่นคนอื่นบอกเออพี่ซื้อได้สองแสนหกเขาก็ต้องมาบอกคุณสองแสนสี่ กรณีถ้าสวยๆไปถามคนนั้นแล้วคนนั้นเป็นคนนั้นส่งไปถามอีทอดหนึ่งสองแสนโอกเหลือสองแสนสี่มาถึงคุณเหลือสองแสนเลยเนี่ยฉะนั้นเราดูพาให้เป็นก่อนเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวครับพาแท้เนี่ยคุณาไปยื่นให้เซียนคนหนึ่งดูไม่เป็นไม่ซื้อคุณไปยื่นคนเป็น,คน,ปนคนที่สองเขาก็ซื้อไปยื่นคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามที่สี่ไม่ซื้อไม่ใช่พาขายไม่ได้ คุณไปยื่นไปเจอคนที่ห้าที่ดูเป็นเขาก็ซื้อฉะนั้นถ้าคุณมั่นใจว่าพระคุณแท้คุณจะปกป้องพระของคุณได้จริงไหมครับพระเครื่องเนี่ยนะผมอะใช้ชีวิตการเล่นพระมายี่สิบกว่าปีเนี่ยพระเครื่องคนเดินในสนามพระเนี่ยเป็นร้อยคนนะครับเซียนเน่ยไม่ใช่คนแรกมาเจอแล้วจะซื้อเลยไม่ใช่คนที่สองมาเจอแล้วจะซื้อเลย บางครั้งอะวางพระไว้ในตู้นะครับสวัสดีครับโอค้คิดถึงมากครับพี่โต๊ะหาดใหญ่เลิฟๆนะครับนะนะอันนี้การระยานามิตรที่ดีนะครับผมบอกถ้ามีสายปู่ทวดนะมีสายพระใต้นะแอดเฟสบุ๊เสิงโตทองไปในสนามพระคุณวางพระในตู้คนเดินผ่านพระคุณหยิบพระองค์นั้นถามเป็นหลายๆสิบคนนะครับจะมีคนซื้อจริงบางทีตั้งตีห้ามาได้เสียซื้อกันตอนเที่ยงตอนบ่ายมงก็มี เนี่ยฉะนั้นถ้าพระแท้แล้ววันนี้ขายไม่ได้อีกอาทิตย์หนึ่งก็ขายได้อีกเดือนหนึ่งก็ขายได้ประเด็นคือว่าเราดูเป็นหรือเปล่าว่าพระแท้มันเป็นยังไงเนี่ยทุกวันนี้ให้ผมบอกราคาไปอ่ะคุณไม่ใช่ว่าราคาที่ผมบอกไปคุณจะไปยื่นใครแล้วเขาก็จะซื้อราคานั้นพระไม่มีราคาการคุณต้องเจอคนที่เขาศรัทธาจริงๆ ถ้าคุณไปเจอคนที่เขาศรัทธาจริงๆเขาอยากได้จริงๆประกอบว่าเขามีกําลังพอจะเช่าคุณก็ได้แพงแต่ถ้าคุณไปเจอคนที่เขาไม่ได้ชอบพระสไตล์นี้เขาก็เช่าไม่แพงนะครับโอเคนะฉะนั้นพระแท้ผมบอกเลยยังไงก็ขายได้สวัสดีครับพี่จักรพัฒน์อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณไปนะครับรู้จกักพระเครื่อง นะนี่ก็คือพระเครื่องที่ผมน่้แต่ช่าไว้นานแล้วอะ่ะแล้วก็อยู่ในเนี้ฮะหยิบหยิบขึ้นมาส่องบ้างเนะน,น,นี่ยถาดเนี้ยคือพระดั้งเดิมที่อยู่กับผมมานานแล้วนะบางคนเข้ามาอาจจะยังไม่ค่อยรู้นะครับอย่างอ่ะองค์นี้พระที่ไหน เพราะว่าคําถามว่าพระอะไรแพงไหมเนี่ยผมต้องอธิบายเข้าใจคือบางทีอ่ะบางครั้งอ่ะมีคนอ่ะเอาพระเก๋ม,มาหลอกขายคุณคุณไม่รู้จักหรอกว่าพระนั้นอ่ะคือพระอะไรถ้าคุณรู้จักอ่ะคุณไม่มาถามราคาผมลอกนะครับถ้าคุณอ่ะนะนะรู้จักอ่ะคุณไม่มาถามราคาผมลอก นะเพราะว่าเราอะไม่รู้ว่าพระอะไรนะครับคราวนี้นะพอเวลาคนขายบอกว่าหลวงปู่เอี่ยมวัสะพานสูงนะคุณก็ไม่รู้ราคาคุณก็เลยมาถามผมว่าเอ้ยพี่ปู่เอี่ยมสะพานสูงราคาแพงไหมแท้ๆเป็นล้านครับผมบอกแท้ๆล้านหนึ่ง แต่เขาเอาพาระเกกาลังจะมาหลอกขายคุณห้าพันพอเวลาคุณมาได้ยินว่าปูเอี่ยมสะพานสูงละล้านเขาห้าพันเองคุณเริ่มอยากได้มันกลายเป็นโผมะ่ะไปทําให้คุณเสียเงินซื้อพาระเกข้อมูลจริงอะ่ะบางท้งมันก็เป็นผลเสียได้นะอาจารย์ครับวันนี้เหรียญดวงช่วยให้ถูกหวยซะ ตัวหน้าสามตัวเลยสุดยอดพี่มนรีฉะนั้นผมก็จะกวนประสาทคุณก่อนพอกวนประสาทจนคุณตั้งสติได้ผมจึงอยากจะบอกว่าพระนะครับวัสบานสูงอ่ะสวยๆอ่ะขายได้จริงนะครับเกินล้านเพราะของแท้ไม่ได้หาง่ายนะฮะบูบเอียวัวสบานสูงพระปิตา,าอายุร้อยยี่สิบกว่าปี สร้างที่ป,ประมาณปสองพันสี่ร้อยสามสิบร้อยกว่าปีแล้วนะราคาเป็นล้านแต่ของเก๋เยอะอ่านะฉะนั้นนะครับถ้าคนขายเอาผ้ามาขายเราอะ่ะแล้วเขาบอกชื่อหลวงพ่อถูกนะไม่มีทางที่เขาจะไม่รู้ราคาถ้าคนไม่รู้จักเนี่ยเขาไม่รู้จักเลยว่าผ้าอะไรแต่ถ้าบอกนี่ปิดตาบูยมนะอ่านะ เนี่ยห้าพันเอาห้าพันแล้วกันอย่างเงี้ยเจตนาเขาอาจจะมาขายพระเกเราครับอันนี้เนี่ยหาแขวนกันหลวงพ่อเองวัดบ้านขอมครับเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าหลวงพ่อเองวัดบ้านขอมเป็นพระเกจินะที่สุดยอดมากนีแพง ผมเล่นม้ามายี่สิบกว่าปีอ่ะปีแรกๆที่ผมเล่นพระก็แพงแล้วแพงพอๆกับพระรุ่งท่ากระบ,บือตอนที่ผมเริ่มเล่นพระเริ่มเดินวงการม้าแบบจริงๆจังๆอ่ะปีห้าศูนย์เนี่ยห้าศูนย์พอเข่งก็องหนึ่งเจ็ดแปดหมื่นแสนแล้วถ้าเป็นพระข้อเองมันขอมนะครับเป็นเหรียญทรงซุ้มประตูฮานะครับเหรียญสี่เหลียหล่ยมก็เป็นแสนแล้ว เพราะชื่อท่านชื่อเฮงสมัยก่อนพระเนี่ยเขาจะเล่นกันนะครับเหตุผลก็คือชื่อเป็นมงคลน,นามพอเงินพอรุ่งบูดีพอทองนะปู่รอดชื่อเป็นมงคลน,นามสองประสบการณ์ที่มีเกิดเหตุการณ์กันจ,จริงๆเล่ากล่าวขานสืบทอดกันมาอาวิญญาณของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเสกน้ำมนต์ความไม่หกเดินบนบายสีได้หรือย่นระยะทางได้เป็นต้นก็กล่าวขานก็เล่ากันมาแต่พระเหล่านี้ผมอยากจะบอกว่าไม่เหลือแล้วล่ะครับคือคนในอดีตเนี่ยเขาก็แขวนกันจนหมดไงน,นะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยไปหยิบหนังสือบัคเครอร์พิเรนหนังสือ,บา,อบางๆก็ได้มันต่างกันตรงไหนรู้ไหมครับอ่าเนี่ย คือในอดีตการเล่นม้าเรามีไกด์คือเนี่ยเราจะมีตำราเหล่านี้นะครับเนี่ยคือไกด์ไลน์คือในสมัยก่อนอ่ะเราจะเล่นอะไรก็แล้วแต่นะฮะเขาจะมีหนังสือที่เรียกว่านิตยสารอยากสนใจรถมอไซค์อยากแต่งมอไซค์นิตยา,าสารมอไซค์มีบอกท่อมีบอกซี่ลวด ่ามีตัวอยา่างน็อตกลึงต้องเล่นแบบไหนถึงจะเทถึงจะเล่นได้คุณอยากตกปลามีนิตยสารเกี่ยวกับอกรณ์การตกปลาคุณอยากเล่นพระมีนิตยสาราเกี่ยวกับพระคือพระที่อยู่ในนิตยสารคือพระที่เล่นแล้วนี่ออกไหมครับสมัยก่อนเราเป็นหนังสือเป็นไกด์แต่สมัยเนี้ยคนเราบอกว่าไม่ต้องหรอกนะมีโทรศัพท์มในในใน g o o g ิ e ในโทรศัพท์มือถือนะั้มีหมดไม่ได้ผิดครับแต่ในโทรศัพท์มือถืออะโทรศัพท์พี่ไปไหนขึ้นนะลูกมันมีแค่หน้าจอแบบนี้ไงครับนะซึ่งไม่ได้มีอะไรบอกไกด์เลยไม่ไม่ได้มีพระแนะนําแบบนี้อ่าแต่ถ้าคุณรู้จักพระเจอเหรียญสักเหรียญหนึ่งอะแล้วไปเซิร์ชในนี้คุณจะเจอข้อมูลอาจจนคุณอ่านชื่อเนี่ย นะครับนี่คุณอ่านชื่อนะอย่างพระพุทธวิถีนายกคุณไม่รู้จักเลยคุณไปกดในนี้เขาก็จะขึ้นนะหลวงปู่บุญแต่ถ้าคุณไม่กดเขาไม,ไ,ไม่ได้แนะนําคุณไม่ได้มีไกด์ให้คุณนะนะครับแต่สมัยก่อนเนี่ยเรามีหนังสือเป็นหนังสือไกด์ลายอย่างนี้ฉะนั้นพระที่ลงในหนังสือเนี่ยคือเล่นแล้วยีห้าศตวรรษสามร้อย ปู่ข้าวัองว่าเจ็ดร้อยพอแดงคุกเข่าสี่ร้อยตอนนี้สี่พันเห็นไหมแนยสมัยก่อนเขามีลงนี่เห็นไหมพออีสตตีีบ 500. นะห้าร้อยนะเหรียญจินราชาบุดีวัดเหนือนะเหรียญบุหลิวหายวงพอแฉงบากอ่าวบางกระบูน สมเด็จโตปีศูนย์ห้านะรูปหนะล่อ,อพระภูนไผรล้อมสมัยก่อนนะ่ะนะปู่สุก,กุวัดนกเห็นไหมครับสมัยก่อนเขาจะมีหนังสือเป็นไกด์แล้วเขาก็จะบอกว่าหลวงพ่อแก้ววัดทองลมเก่งยังไงมีประวัติดูดูดูนี่ปู่ทวดวัดช้างไห้สมัยก่อนสองพันแปดตอนนี้องค์หนึ่งหลายหลายหมื่นนะสร้างวัตถุมงคลศูนย์ห้ามีอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าเรามีแนวทาง ปิดตาพวกเนียมวัดน้อยซึ่งสมัยนี้จะมีคนรู้จักหรือเปล่านะพระอะไรก็ได้ที่เราศรัทธาขอท่านได้ครับหลวงพ่อทองสุกตโนด,ดหลวงสมัยก่อนสามนาคุณเห็นไหมฮะนี่พ่อปานพ่อปานพุทธเท่าไหร่แปดพันห้า เนี่ยพระถูกในอดีตก็มาแพงในปัจจุบันเห็นไหมครับในนี้ก็จะมีพระเครื่องที่เล่นหากันหมดอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับสมัยก่อนเรามีหนังสือพระเครื่องที่ทำโดยเซียนพระหรือผู้ชำนาญการหรือนักวิชาการนะะเนี่ยจะมีบอกเราหมดทำมาปาง เห็นไหมครับพอสุดหนองหวายสุราพอขันนกกระจาบเนี่ยครับบุตโตะสมัยก่อนพันสองเห็นไหมพ่อลีสมเด็จพอ่อรีเล่นกันมาสมัยก่อนสามพันห้าร้อยบาทนะสมัยเนี้ย เรารู้ไม่มว่าลีมีสมเด็จนะครับเหรีรยญหล่อหลวงพ่อธรรมจากรวัดเขาธรรมมูลนะรูปเหมือนอาจารย์ฟันเนี่ยผมก็ได้เหรียญเพราะหยอดวัาแจ้วจเจริญรุ่นแรกสี่พันแปดตอนตอนนั้นสภาพนี้สี่พันแปดพ่าปานแปดพันห้านะกิ่งมงคลพิษฮะ ได้สามพันบอกจะต่อจากการมาก่อนลูกปเนี่ยเหรียญม้วเนื่องผมผูดูเอาล่ะที่ทั้งหมดที่งงที่ผมกล่าวมาคือเนี่ยคือนิตยสารที่อย่างน้อยๆก็เป็นทิศทางให้เราเล่นพระได้แต่ปัจจุบันเราไปถามไงครับแอดมินกลุ่มเราไปถามไงเพราะค้าพระ คนที่เขามีผลประโยชน์ในการตอบอ่ะนี่บอกไหมฮะแล้วในอดีตเนี่ยเราจะมีกลุ่มคนที่เล่นอนุรักษ์กลุ่มคนที่รู้จริงกลุ่มคนที่อยากเผยแพร่หลวงพ่อกับกลุ่มคนเล่นพุทธพานิชแต่ปัจจุบันมันมีโทรศัพท์มันมีโลกโซเชียลกลุ่มพ่อค้าเข้าถึงโซเชียลกลุ่มคนอนุรักษ์มักจะไม่ค่อยรับเทคโนโลโยีเพราะกลุ่มพ่อค้าจับเข้าถึงโซเชียลได้ก่อน เราก็เลยเสษเห็นแต่นะคนให้เราไปเสียตังกับพระโดยไม่รู้ว่าพระอะไรอะ่ะนะฉะนั้นง่ายๆพระเก่าพระที่เขาเล่นกันมาใจากอดีตเนี่ยต้องมีเหตุผลสิว่าทำไมในอดีตเขาจึงเล่นกันสมัยก่อนขุดสะแสนห้าแล้วนะขุดสะแสนห้าเนี่ยในขณะที่เหรียญกมรมหลวงเหรียญละหกหมื่นห้าเงนะ เออปู่ทองวราโยธาหกหมื่นแล้วนะสมัยนี้ปู่ทองหาเจอไหมไม่เจออ่ะก็ถือว่านะครับผ่านไปกิ่งเจ้าคุณสีสามหมื่นเก้าก็สี่หมื่นนั่นแหละนะครับอ่ะโอเคนะครับฉะนั้นผมคิดว่าพระเก่าอ่ะ หรือว่าพระที่เอาไปใช้แล้วดีจริงอ่ะเป็นพระที่จะไม่ลดคุณค่าจะมีคุณค่าทั้งมูลค่าที่ไม่ผันผวนจะมีคุณค่าทั้งแขวนแล้วเกิดสิ่งดีๆกับคนแขวนจะมีคุณค่าควักออกมาโชว์แล้วคนที่ดูพระเป็นจะขอซื้อจะให้คุณค่าจะอยากได้นะแต่ปัญหาคือเรายังไม่รู้จักพระดีจริงๆ ตอนนี้แหละครับผมจึงเน้นย้ำว่าให้เพืเ่อนๆได้รู้จักพ่อเฮงบ้านขอมตอนนี้ไม่รู้หรอกครับอะไรครับพ่อเฮงบ้านขอมลองเสิร์ช Google ดิเนะแล้วคุณจะรู้ว่าพ่อเฮงบ้านขอมน่าแขวนน่าใช้ไหมแขวนบ้านขอมได้อะไรชื่อท่านอะไรเฮงพ่อค้าแม่ค้าตลาดทะเลไทย พ่อค้าแม่ค้าตลาดขายอาหารทะเลในมหาชายัยแขวนพ่อเฮงหมดเนี่ยซึ่งเป็น้าที่แพงแล้วปีสองปีจะเจอสักองค์หนึ่งไงนะฮะฉะนั้นอันเนี้ยแนะนำให้รู้จักรู้จักแล้วใครอยากได้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอันนี้ไม่ต้องพูดถึงยี่สิบห้าพระพุทธศัตวตรรษ ถูกหวยอีกแล้วยันดวงอันนั้นเป็นที่แน่นอนนะนะครับถึงไม้ถูกหวยชีวิตคุณก็จะไม่อดอยากครับแขวนยันสามดวงพุทธาไรว่าทำขุแนแหนอ่ะยี่สิบห้าพระพุทธศัตรวตรรษพระที่พิีทีดีที่สุดในโลกพิมพ์เล็กๆนะองค์ที่เล็กๆจะเป็นกฎแรกๆครับชาวเรือประมงนับถือท่านมากสมัยก่อนพระที่พระที่อย่างคนน้หมองน,อนี่นะครับ เราอ่มาเสพติดกับคําพูดของพ่อค้าที่พ่อค้าพระดวาพาเนี่ยดังได้เพราะเหนียวไม่จริงเสมอไปพระกลุเนี่ยสมัยก่อนคนแขวนพระกลุ่เพราะว่าเหนียวอ่าใช้ดีจริงติดตัวตลอดครับเหรียญยานสำนงุธาลัยััทำุนแผนพระกลุเนี่ยเอาจริงๆเรื่องราวของพระกลุเคเขาก็ไม่ได้เล่นเรื่องเหนียวก่อน เขาเล่นเป็นวัตถุโบราณมาก่อนผมจะเล่าให้ฟังนะอย่างพี่มนตีบอกก็ถูกหวยเหรียญยันสานหงพุทธลายสุดยอดอยู่แล้วครับนะเหรียญค่าใครชีวิตแย่ให้เอาไปแขวนอ่ะนะนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเครื่องสมัยก่อนเนะี่ยเขาเล่นเป็นของโบราณก่อนฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นของโบราณอายุหลายๆร้อยปีจึงหยิบขึ้นมาเล่น อ่านะครับเขาเรียกว่าคําพูดที่ประกอบการเล่นหาก็จะพรณนาใส่สิ่งที่ดีเข้าไปซึ่งแน่นอนครับเกณฑ์ของการเล่นพร์คือวัตถุโบราณก่อนเนะี่ยฉะนั้นแล้วเห็นไหมฮะพระกุด,ดีและแต่พระกูเนี่ยพอเวลาคนเข้าเอามาเล่นเอามาแขวงแล้วเนี่ยกลับเกิดประสบการณ์ยิงไม่เข้าจริงๆ คนที่แขวนแล้วยิงไม่เข้าจริงๆนะฮะเกิดการโดนป้นเกิดการโดนฟันโดนแทงแล้วอย่างพอโตบางอะทิงเล็กพระทนตะบองสมัยก่อนเนะะี่ยเขามีหมายคมแฝดตีหัวกันไม่แตกไม่เข้าจริงๆอ่ะพระกุก็เล่นหากันมาพระเกจิเอาจริงๆพระเกจิดังๆในประเทศนี้ที่วัตถุมงคลของท่านราคาเป็นแสนเป็นล้านไม่ได้เหนียวเสมอไป จนชนิดที่ผมเรียกว่าแทบจะไม่ค่อยมีพระเหนียวเลยด้วยที่แพงพระเกจิที่ดังที่แพงล้วนแต่ทำให้คนรวยได้ปูซุกเนี่ยทำให้ลูกศิษย์ท่านเนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ค้าขาย,ขายดิบขายดีร่ำรวยเจ้าของโรงสีอ่าเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นะหาบดีเจริญเจ้าหน้าเป็นเจ้าคนนายคนคุณย้อนไปดูนะ ปูเอียมัดหนังเหนียวแล้วครับลูกศิษย์ลูกหาของท่านไปกราบไหว้แล้วนะครับมีความเจริญก้าวหน้าเป็นเจ้าคนนายคนปูเผือกว่าทองนพคุณเห็นไหมฮะลูกศิษย์ปูเผือกนะเนะี่ยเขาบอกว่าโอ้โหมีทองเนี่ยนะคุณนายล้อมเหมชาย,ยาิเนี่ยรวยขนาดนั้นเหมนี่แปลว่าทองนะฮะฉะนั้นปลาเกจิที่ทำให้ลูกศิษย์ลูกหา ร่ลำรวยเป็นเศรษฐีได้ฉะนั้นแล้วผมอยากให้เพื่อนเข้าใจถิงแก่นแท้ของคำว่าพุทธคุณอ่ะแล้วพระวักุสมัยก่อนเมื่อไ้เป็นวัตถุโบราณอะไรแพงพระขมินเพราะตามประวัติศาสตร์เขาเรียงกันมาแล้วว่านะคะละโวอ่าละโวนะ,ะขอมนี่ สร้างวัตถุมงคลก่อนเขาตั้งแต่สมัยพระชัยยอรมันคือแรกๆเลยที่มีการสร้างเทวรูปขึ้นมาที่เป็นปู่นไปนมาหล่อขึ้นมาด้วยสำนิดอะคือขอมเห็นไหมหลังๆเราเจอพระอะไรให้เป็นพิมพ์ถือบัวนู่นนี่นั่นคนขายพระไม่รู้ประวัติศาสตร์คนขายพระก็ยัดเป็นกิ่งตักกระแตนขอมหมดซึ่งจริงไม่ใช่ขอม อันนั้นเป็นมอนอันนั้นนเป็นสยามเป็นมอนส่วนขอมจริงๆเนี่ยเขาสร้างมนเทวรูปเป็นอะไรสำลิดสนิมโยกแต่ถ้าอยากได้ตังก็ต้องยัดขายเป็นอะไรเป็นวัตถุบโบราณทำไมวัตถุบโบราณของขอมจริงแพงก่อสร้างก่อนเขานะเหมือนเวลาคุณเล่นรถจะรถทันแรกของโลกเก่าที่สุดเล่นสแตมก็สแตมดวงแรกของโลกเก่าที่สุด เล่นอะไรที่พอลิตทั้งแรกๆเก่าที่สุดใช่ไหมฮะนั่นคือวัตถุโบราณที่เล่นหากันพอเราเรามาใส่ออปชั่นพุตธคุณเข้าไปนู่นนี่นั่นวงการพาที่ผิดเพี้ยนเพราะคนที่ตั้งชื่อหรือคนที่จับไปยัดที่ขายไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ เขาเรียกว่าพูดเพื่อขายแต่เราเอาคําพูดเพื่อขายนั้นมาคิดว่าเป็นตาําราเราคิดว่าคนที่เป็นเซียนพารเน่ยได้เรียนจบด็อกเตอร์นะครับพุทธคุณศาสตร์พระเวศศาสตร์ศิลปศาสตร์โบราณคดีมาหมดแล้วบางคนยังเรียนไม่จบม .6 เลยนะะอืมฉะนั้นผมจึงบอกว่าสมัยก่อนอะไรแพงเนี่ยเขามีเหตุผล